สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินติดคลองส่งน้ำสวยๆมานำเสนอครับ สำหรับคลองบริเวณตรงนี้จะเป็นคลองน้ำสาธารณประโยชน์นะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีไม่แห้งครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินโคราช number สี่ร้อยสามสิบเก้า ครับ ขายที่ดินติดคลองส่งน้ำสวยๆ ใกล้ถนนตัดใหม่เลี่ยงเมืองด่านขุนทดครับ สำหรับเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ เจ็ด ไร่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา สองแสนห้าหมื่น บาทต่อไร่ครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่นาที่นาที่ติดคลองส่งน้ำธรรมชาติที่สวยมากๆเลยครับ ที่นาแปลงนี้ก็จะใกล้หมู่บ้านใกล้แหล่งชุมชน แล้วก็จะใกล้ถนนตัดใหม่ด้วยครับผม สำหรับรายละเอียดของถนนตัดใหม่เส้นนี้นะครับ เป็นถนนตัดใหม่เลี่ยงตัวเมืองด่านขุนทดครับ ทางหลวงสี่ช่องจราจรนะครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ครับ สำหรับถนนเส้นนี้นะครับ มีวัตถุประสงค์สร้างเพื่อช่วยลดการเดินทาง การท่องเที่ยว ลดอุบัติเหตุ หรือว่าจะอำนวยความสะดวกความปลอดภัยในการสัญจรนะครับ หรือว่าจะเป็นการขนส่งสินค้าให้มีความปลอดภัย ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ ระยะทางของโครงการถนนเส้นนี้ครับ สิบสองจุดห้า กิโลเมตรครับ จุดเริ่มต้นนะครับ จะอยู่บนถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง กิโลเมตรที่ สามสิบหก ถึงกิโลเมตรที่ สี่สิบเจ็ด ครับ เป็นถนนที่เลี่ยงตัวเมืองนะครับ ผมวัตถุประสงค์ก็ตามที่แมนได้บอกเมื่อสักครู่นะครับ และที่ดินแปลงนี้ครับ มีเขตปกครองอยู่ ห้า ตำบลนะครับ เผื่อท่านใดอยากทราบ ท่านใดไม่อยากทราบนะครับผม สำหรับท่านที่อยากทราบนะครับ แมนก็จะบอกว่ามีอยู่ ห้า ตำบลก็คือ หนึ่ง ตำบลตะเคียน สอง ตำบลบ้านเก่า สาม ตำบลด่านขุนทด สี่ ตำบลพันชนะ และ ห้า ตำบลหนองบัวตะเกียดครับ สำหรับท่านใดที่มีที่ดินอยู่ ห้า ตำบลนี้นะครับ ก็จะใกล้ถนนตัดใหม่ถนนเลี่ยงเมืองเส้นนี้ครับ ลองไปเช็คดูนะครับว่าที่ดินของท่านครับ ใกล้ถนนเส้นนี้ประมาณไหนนะครับ เพราะว่าในโอกาสหน้านะครับ ถ้าถนนเส้นนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ท่านก็สามารถเดินทางบนถนนเส้นนี้แล้วก็วิ่งเข้าตัวที่ดินของท่านได้เลยครับ จะสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายประหยัดเวลาได้ด้วยครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวน บ้านไร่ บ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะเป็นโคกไร่หนองนาโมเดลนะครับ บรรยากาศดีวิวสวยมากๆเลยครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีด้วยครับ แต่ว่าที่ดินแปลงนี้จะยังไม่มีไฟฟ้าประปานะครับ ห่างอยู่ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ ก็คืออยู่ในตัวหมู่บ้านเลยครับผม สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สำหรับตรงบริเวณนี้จะเป็นคลองน้ำด้านหน้าที่ดินครับผมจะเห็นว่ามีน้ำเต็มปรี่เลยนะครับผมน้ำมีใช้ตลอดทั้งปีไม่แห้งไม่ขาดสายเลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือกว้าง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตร ติดถนนเลียบคลองยาวเลยนะครับ ติดทางสาธารณะถึง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตรเลยทีเดียวครับ ทิศใต้กว้าง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เมตร ทิศตะวันออกกว้าง ห้าสิบแปด เมตร ระดับความสูงจากน้ำทะเล สองร้อยหก เมตรครับผม สำหรับสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ถนนตัดใหม่หมายเลข สองศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นถนนเลี่ยงเมืองด่านขุนทดเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรครับ ใกล้ถนนคอนกรีต สองร้อย เมตร ใกล้ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้าน สามร้อย เมตรครับ แล้วก็จะใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้านพันชนะนะครับ สามร้อย เมตร ในแหล่งชุมชนก็จะมีร้านค้าร้านอาหารนะครับผม และที่ดินแปลงนี้ครับก็จะใกล้ถนนลาดยางหมายเลข สามศูนย์หนึ่งสอง เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรครับ ถนนลาดยางตรงนี้ก็จะมีโรงเรียนพันชนะวัดพันชนะนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรครับ สำหรับตรงนี้จะเป็นบริเวณใจกลางตัวอำเภอด่านขุนทดนะครับผมตรงบริเวณนี้ถึงเวลารถจะติดมากๆเลยครับ ช่วงเช้า ช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ เขาจึงทำถนนเลี่ยงเมืองเส้นนี้นะครับ เพื่อลดการจราจรที่หนาแน่นครับ เพราะว่าเส้นนี้ครับการเดินทางจะไปได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ จะไปชัยภูมิลพบุรี ขอนแก่น นครราชสีมา หรือจะกลับมากรุงเทพไปถนนมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก ได้ครับผม และบริเวณตรงนี้ก็จะอยู่ห่างจากที่ดินเพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตรนะครับผม บริเวณตรงนี้ก็จะมีโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้า โรงเรียน วิทยาลัยเทคนิคสูงประคูณ หรือว่าจะเป็นธนาคารต่างๆ สถานที่ราชการต่างๆนะครับ เพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอิน สี่สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากถนนมิตรภาพสาย สอง สี่สิบแปด กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองโคราช หกสิบเอ็ด กิโลเมตรครับ หรือว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับ ก็จะห่างเพียงแค่ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ใช้เวลา สาม ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองครับผม ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่บ้านพันชนะ ตำบลพันชนะ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับคลิปนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนด้วยครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ